เรื่องลับมาก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องลับมากนะครับ เราจะคุยเรื่องลับๆกันอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเราเป็นคนชอบเรื่องลับ ทุกวันเป็นวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เวลา 10 โมง และคนที่เราจะเจอกันประจำนอกจากผมแล้วก็จะมีท่านนี้แหละครับ อาจารย์เสรีวงษ์มณฑาสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราขอคุยเรื่อง Gen Y นะครับอาจารย์ ท่านนายกบอกว่าท่านเป็นคน
ค่ะ
Gen Y คำว่า Gen Y นี่มันเป็นยังไงอาจารย์เอา Gen Y ก่อน
คืออย่างนี้สังคมเราเนี่ยเราแบ่งคนเป็นช่วงๆนะคะรุ่นแก่ๆอย่างพี่เนี่ยเขาเรียก Gen B ย่อมาจากคำว่า Baby Boomer
อ่าฮะ
เป็นคนที่เกิดหลังสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าผู้คนศีลธรรมไม่มีมีท้องก่อนแต่งมีการอะไรต่างๆนานา
อืม
คนก็เลยมีลูกเกิดเยอะก็เรียก Baby Boomer ตอนนี้ก็อายุ60กว่ากันหมดแล้วนะคะ
อือฮึ
เจนต่อมาอายุประมาณ40กว่าจนถึงประมาณ60เนี่ยเขาเรียก Gen X Gen X เนี่ยบางทีแล้วชื่อเต็มๆเขาคือ
อ่าฮะ
Baby Buster นะฮะก็แปลว่า เป็นยุคคุมกำเนิดตัว X เนี่ยก็คือป้องกันไม่ให้ลูกเกิด ใช่ไหมคะ
โอ้
เป็นยุคที่คุณมีชัยวีระไวทยะในประเทศไทยเราก็มีเรื่องของการวางแผนครอบครัวมีลูกมากจะยากจนมีลูกเพียงสองหญิงก็ได้ชายก็ดีมีเพียงสอง ยุคนั้นเนี่ยเขาไม่อยากจะให้มีลูกกันเป็น
อืม
Baby Buster นะครับ X
อ๋อ
นะฮะ
อา
ทีนี้ต่อมาก็ช่วงประมาณ20กว่าจนถึงประมาณ40เนี่ยเขาก็เรียกว่า Gen Y
อื้อฮือ
นะคะแล้วก็ต่ำจากนั้นลงมาก็จะเป็น Gen Z นะคะห่างกันประมาณ15ปี15ปีเนี่ยนะคะพอหลังจาก Z เนี่ยเขาก็ไปเอาตัวหนังสือกรีกมาก็เป็น Gen Alpha พอหลังจาก Alpha โตขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งก็จะเป็น Gen Beta เป็นอักษรกรีกจาก A B C ไปเรื่อยๆนะคะอ่ะโอเคเพราะเราก็รู้จัก
อืม
Gen Y ละ
อือฮึ
20 ปลายปลายถึง40เขาเรียกว่า Gen Y นะคะ
อือฮึ
ทีนี้ก็ปรากฏว่ามีเรื่องของการที่จะมีการพิปรายไม่ไว้วางใจนะคะสั่งการซักฟอกเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
อะฮะ
ทางด้านของพรรคเพื่อไทยเขาก็เตรียมองครักษ์ไว้10คนนะคะ แต่ ทางด้านของเพื่อไทยบอกจะมาเรียกองครักษ์
ต้องเรียกว่า
ขุนพล
โอ้ขุนพลอ๋อตำแหน่งใหญ่กว่าองครักษ์
เขาเป็นขุนพล ซึ่งมีความรู้เรื่องระเบียบของการประชุมเพราะฉะนั้นถ้าเขาลุกขึ้นมาประท้วงอะไรต่างๆก็เป็นเพราะว่าทำผิดระเบียบ นะ
โอ้
เขาจะเป็นคนการเตรียมข้อมูลเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาจะพูดแทนนายกก็เป็นเพราะเขามีข้อมูลนะครับคนเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นนักวิชาการซึ่งมีทั้งในสภาและนอกสภานะครับในสภาก็คือเป็นคนที่มีความรู้ความหาแล้วก็เป็นสส ถ้านอกสภาก็คือคนที่มีความรู้ความหาแต่ไม่ได้เป็นสสแต่เป็นที่ปรึกษาที่จะคอยป้อนข้อมูลให้ใช่ไหมครับ
อือฮึ
ทีนี้ ก็สื่อมวลชนก็ชอบไปซักไปถามนายก กลัวไหมต้องมีองครักษ์ไหมอะไรต่างๆนานาใช่ไหมครับ
อะฮะ
ซึ่งนายกเนี่ยเขาคงไม่มีกรุ๊ปไลน์ล่ะนายกเขาก็ตอบก็มี
อือฮึ
แต่คนของเพื่อไทยบอกไม่มีนะครับเขามีแต่ขุนพลไม่มีองครักษ์ไปตั้งกรุ๊ปไลน์กันหน่อยปะแล้วก็จะไปช่วยดูกรุ๊ปไลน์จะได้พูดตรงกันนะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม
อ่ะทีนี้สื่อมวลชนก็ถามกลัวไหมตื่นเต้นไหมอะไรต่างๆนานานะก็ปรากฏว่าคุณนายกของเราก็พูดทันทีเลยว่าการที่มาบอกว่าเขาไม่มีภาวะผู้นำเนี่ย นะคะ
ทำไมคะ
เขาเองไม่ได้อยากไปชี้หน้าสั่งใคร แค่นี้ก็รู้แล้วเข้าใจผิด
เดี๋ยวก่อนนะภาวะผู้นำคือการไปชี้หน้าสั่งใครเอ๊ะเดี๋ยวก่อน
มันไม่ใช่ไงแต่นายกพูดอย่างนี้บอก
มัน อืม
เนี่ยมาว่ากันเนี่ยเขาไม่ได้มีความคิดที่อยากจะไปชี้หน้าสั่งใครเฮ้ยเข้าใจผิดหรือเปล่า คนเป็นผู้นำคือคนที่วางยุทธศาสตร์เป็นใช้ทรัพยากรอย่างเหมาะสม สร้างทีมเวิร์กได้แล้วก็สามารถที่จะ มีความคิดอ่านในการพัฒนาได้มีความคิดอ่านในการแก้ไขได้และสามารถเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นเป็นคนขยันขันแข็งเก่งกว่าคนอื่นขณะเดียวกันมีความสามารถในการสื่อสารเพื่อสร้างแรงบันดาลใจกระตุ้นให้คนขยันนั่นคือผู้นำไม่ใช่ไปชี้หน้าสั่งใครพอคนก็บอกว่าคือในคำปรารภของพรรคประชาชนเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะอาจารย์
เขาบอกว่านายกไม่มีภาวะผู้นำ
อา อาจารย์เดี๋ยวแป๊บอาจารย์เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อะท่านนายกเนี่ยอาจจะ ฟังคำถามของสื่อมวลชนผิดไหมคะอาจารย์คืออาจจะฟังเป็นหัวหน้าคนใช้อะฮะ
<laughs> ไม่หรอกเขาไป
คือ
ดูจากคำปรารภเขาไปดูจากคำปรารภของพรรคประชาชน
คือการชี้นิ้วเนี่ย
พรรคประชาชนบอกว่าเขาไม่มีภาวะผู้นำ
การชี้นิ้วนี่ แต่การชี้นิ้วมันน่าจะเป็นหัวหน้าคนใช้นะครับมันน่าจะเป็นภาวะผู้นำน่าจะนายกอาจจะเข้าใจผิดนิดหนึ่งอะฮะ
เขาเข้าใจผิดแน่นอนที่เขาคิดว่าเขาไม่อยากไปชี้หน้าใครนะแต่แล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็น
โอเค
นายกรัฐมนตรี Gen Y
อา
นะคะ แล้วก็คนไทยอาจจะไม่คุ้นเคยกับการมีนายกรัฐมนตรี Gen Y ก็ได้นะ
อะฮะ
ทีนี้การอ่านระหว่างบรรทัดอ่านระหว่างบรรทัดนะครับ มันก็มีนัยยะได้หลายอย่าง นะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือว่า เขาเป็นคนทันสมัย นะคำว่า
เขาเป็นคนทันสมัย
Gen Y ว่าทันสมัย
โอเคใช้ iPad
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ไม่เข้าใจเขาเนี่ยอาจจะเป็นพวกโบราณจนกระทั่งไม่เข้าใจว่าความทันสมัยคืออะไรอันนี้ก็ความหมายที่หนึ่ง ซึ่งอาจจะผิดก็ได้นะอันนี้เรากำลังอ่านระหว่างบรรทัดนะ
โอเค โอเค
ส่วนอันที่สองก็คือว่า ถ้าเกิดบอกว่าเขาไม่เก่งเขาไม่มีความสามารถไม่มีอะไรก็เขาอายุน้อยอ่ะเขาแค่ Gen Y อ่ะเขาไม่ใช่ Gen X Gen B ซึ่งมีประสบการณ์มากมายอายุเยอะมาเยอะแยะแล้วเพราะฉะนั้นไม่รู้จะตีความหมายว่าเฮ้ยอย่ามาว่าฉันนะฉันทันสมัยพวกเธอไม่ทันสมัยหรือจะมาบอกว่าโอ้จะเอาอะไรนักหนากับฉันก็ฉันเป็นคน Gen Y โอ้ถ้าเกิดความรู้ฉันไม่พอประสบการณ์ฉันไม่พอมันก็แค่เพราะฉันเป็นคน Gen Y พวกเธอไม่คุ้นเองแหละ
อุ๊ยอันนี้มันน่าจะผิดนะอาจารย์คนอายุ Gen Y เก่งๆเยอะมากเลยนะอาจารย์ CEO บางบริษัทเนี่ยหรือเมืองนอกเนี่ยก็คนวัยนี้ทั้งนั้นเลยนะครับอาจารย์
ถูกต้องเรามีผู้นำต่างประเทศที่อายุใกล้เคียงกับเธอก็มีตั้งเยอะแยะนะคะ และจริงๆแล้วเนี่ยสมัยที่จอห์นเอฟเคนเนดีเขาขึ้นเป็นประธานาธิบดีเขาก็อายุไม่มากไม่มายอะไรใช่ไหมคะ
ครับ
มาครองฝรั่งเศสก็อายุไม่เยอะใช่ไหมคะ
ครับ
นายกรัฐมนตรีแคนาดาก็อายุไม่เยอะนะคะ
อะฮะ
นายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์ก็อายุไม่เยอะเพราะฉะนั้นนี่มันไม่เกี่ยวข้องกับการเป็นคน Gen ไหน พูดอย่างนี้คนเป็น Gen Y ที่เขามีความรู้มีความสามารถเขาเดือดร้อนนะ
อาจารย์ ผมจะโดนทัวร์ถล่มไหมครับคือท่านนายกเขาอาจจะเป็น Gen Y อีกแบบหนึ่งครับอาจารย์ คือคนอื่นเขา Y ตัวเดียวของท่านนายกอาจจะเป็นจะมีประกอบด้วยอีก2ตัวอะฮะ W กับ H แล้วก็ Y อะฮะคือ Gen Y Y ทำไมมึง Y คือทำไมคุณเป็นนายกได้ยังไง
มาทำไมอ่ะ
อะฮะ
วายมาทำไมเงี้ยเหรอ
ใช่
คือจริงๆแล้วพี่อยากจะบอกว่าอย่างนี้นะคะ คนเราเนี่ย เวลาที่เราจะให้ใคร ดำรงตำแหน่งอะไรก็ตาม นะคะ คำว่าเจนเนี่ยคงไม่ใช่เป็นสิ่งที่เอามาพิจารณา นะคะ เราพิจารณาอะไรความรู้ ทักษะ ความสามารถ ประสบการณ์ คุณธรรม เราพิจารณาต่างๆนานาเหล่านี้ต่างหากนะ
ตอนนี้ผมขอเข้ามาที่ เพจของคุณปวินนะครับ อะฮะ
โอ้โห
เพจ
ตั้งแต่ฟังคุณประวินมารอบนี้ต้องบอกเลยว่าประวินพูดถูกต้องมากเอาทีละประโยคมาเลยเอาทีละประโยคมาเลย
เขา ต้องขอตัดบางคำนะมันค่อนข้างจะแบบว่ารุนแรงนิดหนึ่ง
คำหยาบไม่เอาทีแปลงคำหยาบให้เพราะ
อาๆ ความมั่นหน้าของคุณนายกหุ่นเชิดประการแรกบอกว่าขอเป็นผู้นำรุ่นใหม่ผู้นำ Gen Y อย่าค่ะอย่าค่ะอย่าค่ะคุณอย่าทำชื่อเสียง เจนนี่เสียนะคะ
โอเคหยุดก่อน
คนรุ่นใหม่
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
คน อือฮึ
หยุดก่อนตรงนี้ก่อน คุณประวินบอกว่าถ้าเกิดว่านายกเนี่ย มีความสามารถแค่นี้ทำงานได้แค่นี้และอ้างตัวเองว่าเป็น Gen Y คุณกำลังทำลายชื่อเสียงของ Gen Y เพราะว่าถ้าเกิดคนคล้อยตามว่าอ๋อเหรอ
อะฮะ
Gen Y ทำได้แค่นี้เหรอแสดงว่า Gen Y นี่ห่วยแตกมากเลยสินะเพราะฉะนั้นการบอกว่าฉันเป็นนายก Gen Y เนี่ยคนเป็น Gen Y ทั้งหลายเขาเดือดร้อนคุณกำลังทำลายชื่อเสียงของ Gen Y เพราะ Gen Y เก่งๆเขาก็มีคุณจะมาอ้างความเป็น Gen Y แล้วคนเขาพินิจพิจารณาการทำงานของคุณอยู่ทุกวันมันห่วยแตกคุณกำลังทำลายชื่อเสียง Gen Y
โอ๊ยโชคดีนะเนี่ยผมไม่ได้ Gen Y ผม Gen Z เขาบอกว่าอาจารย์ประวินเขาบอกว่าคนรุ่น Gen Y จุดๆอะไรเนี่ยใช้วิธีเข้าสู่อำนาจทางการเมืองผ่านระบบอุปถัมภ์
โอเค ก็แสดงว่านะ นายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยเมื่อวานที่ตรงบอกพี่พูดไปแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ได้เข้ามาตามหลักของ job description และ job specification ใดๆทั้งสิ้นเข้ามาด้วยระบบเส้นสาย ก็คือเป็นคนไม่พร้อมเป็นคนไม่ใช่ แต่บังเอิญพ่อมีอำนาจทางการเมืองและมีอำนาจทางการเงิน สามารถที่จะทำให้ลูกเนี่ยได้เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ เพราะว่าเขามีอำนาจทางการเมืองก็หมายความว่าอะไรก็หมายความว่ามีคนเนี่ยพร้อมจะเป็นลูกน้องพร้อมจะเป็นริ้วล้อแล้วก็ยกให้เขาเป็นผู้บัญชาในการจะชี้นิ้วสั่งนู่นสั่งนี่ หนูถ้าเขาไม่สั่งเนี่ยคิดว่าจะมีคนยกมือให้จนกระทั่งลูกเขาได้เป็นนายกเหรอนี่คุณประวินเขาพูดนะครับขณะเดียวกันอำนาจทางการเงินก็แปลว่าเขามีความมั่งคั่งเพียงพอที่จะทำอะไรก็เสกได้ดั่งใจหนูรู้จักคำสองคำไหม
ครับ คำว่า
คำว่า จ้างผีโม่แป้ง
อะฮะเข้าใจครับ
นะคะ ก็เพราะมีคนพยายามยอมที่จะเป็นผีโม่แป้งให้เขาหรือนุเคยได้ยินคำว่าพายเรือให้โจรนั่งไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณประวินกำลังบอกว่าเฮ้ยไม่มีคุณสมบัติ
อะฮะ
แต่เข้ามาด้วยเส้นสายใช้ความเป็นอภิสิทธิชน จากอำนาจของพ่อ จนกระทั่งได้เป็นนายกรัฐมนตรีทั้งที่คุณสมบัติไม่ว่าจะด้านใดมันไม่ใช่ความรู้ไม่ใช่ทักษะไม่ใช่ความสามารถไม่ใช่ประสบการณ์ไม่ใช่บุคลิกลักษณะไม่ใช่ นี่คุณประวินเขาพยายามจะบอกอย่างนี้
ครับก็แสดงว่าคนที่เป็น Gen Y ส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาได้รับตำแหน่งใหญ่โตเนี่ยเขามาด้วยความรู้ความสามารถ
ใช่
ถ้าจากนั้นกลับไปที่อีกหนึ่งอาจารย์คน Gen X อย่างคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็เข้ามาเป็นนายกด้วยความรู้ความสามารถกว่าจะไต่เต้าขึ้นมา
เขา มาด้วยความรู้ความสามารถและประสบการณ์เพราะฟังคุณอภิสิทธิ์พูดก็แสดงว่าเขามีความรู้ถูกไหมล่ะ
เหมือนกับยุค หรือแม้กระทั่งคนยุค Baby Boomer อย่างนายกชวนก็มาจากความรู้ความสามารถเหมือนกันเป็นแค่เด็กวัดมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถูกต้อง
การที่คุณอุ๊งอิ๊งจะบอกว่าตัวเองเป็น Gen Y แต่คุณไม่ได้มาด้วยความรู้ความสามารถ อันนี้ต้องกากบาทผิดใช่ไหมครับอาจารย์
คือเขาเป็นอภิสิทธิชนในการเข้ามา คุณใช้เส้นสายในการเข้ามาโดยที่คุณสมบัติไม่ใช่ คือไม่ว่าจะมอง
อือฮึ
job specification หรือว่า job description คุณไม่ใช่ หน้าที่ที่คุณต้องทำคุณไม่ใช่ คุณสมบัติที่เราต้องการคุณก็ไม่ใช่ แต่คุณมีเส้น
อือฮึ
คุณประวินพยายามจะบอกว่า คุณได้ตำแหน่งเพราะเส้น แล้วคุณจะมานั่งบ่นอะไรกับการที่คนเขากำลังจะซักฟอกคุณ
อือฮึ เราเคยได้ยินเราเคยได้ยินคำว่าม็อบมีเส้นมีช่วงหนึ่งมีม็อบบอกว่าม็อบเนี่ยมีเส้นงั้นต่อไปคนก็จะสามารถที่จะตั้งขนานนามให้กับนายกอิ๊งว่านายกมีเส้นก็น่าจะไม่ผิดอะไร
ถูกต้อง ไม่ผิดหรอกก็คือมันอย่างนั้นจริงๆ
อือฮึ
ถ้าเกิดว่าพ่อเธอไม่มีอำนาจถามเธอใครจะยกให้เธอเป็น
ประโยคถัดมาเขาบอกว่าคนรุ่นใหม่ Gen Y เนี่ยไม่แคร์เรื่องสิทธิมนุษยชนอาจารย์แปลหน่อยนี้สิว่าทำไมเขาถึงว่าคุณอุ๊งอิ๊งไม่แคร์เรื่องสิทธิมนุษยชนนะ
ก็จริงๆแล้วหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาทำเนี่ยมันก็เป็นการละเมิดใช่ไหมคะ อย่างเช่นการปล่อยให้พ่อป่วยทิพย์โดยที่ไม่จัดการอะไร มันก็เป็นการละเมิดสิทธิของผู้ต้องขังคนอื่นๆไหม
อื
ฮะ
ม
และในขณะเดียวกันคุณไม่มีความสามารถแต่คุณใช้เส้นเข้ามา คุณละเมิดสิทธิของคนที่มีความเหมาะสมมากกว่าคุณไหม
อืม
ใช่ไหมล่ะ
อาจารย์พูดอย่างงี้ผมสงสารคนหนึ่งเลยอะครับอาจารย์
ใครคุณพิธาเหรอ
ใครนะครับ
คุณพิธาเหรอหรือใคร
ไม่ใช่คุณพิธาเนี่ยผมยังไม่ค่อยสงสารเพราะคุณพิธาเนี่ยมันแค่เข้าการเมืองมาแค่ไม่กี่ปีผมสงสารคุณหญิงสุดารัตน์อะฮะ
สงสารใคร ถ้าอย่างนั้นก็มีอีกหลายคนค่ะ คุณหญิงสุดารัตน์หมอชลน่านนะคะ คนเหล่านี้เนี่ยอยู่กับพรรคเพื่อไทยมานานช้า และถ้าพูดถึงความสามารถและประสบการณ์ถามเขามีไหม มีแน่นอนทั้งสองคนใช่ไหมคะ แต่ทั้งสองคนก็ถูกมองข้าม การที่ถูกมองข้ามแล้วคนหนึ่งได้ตำแหน่งไป เขาถึงใช้ว่าคุณละเมิดสิทธิของคนอื่น
อืม
คนอื่นที่ควรจะได้เป็นน่ะแต่ไม่ได้เป็นน่ะใช่ไหมคะ
คุณท่านนายกเขามีของวิเศษเขามีทางลัดนะครับอาจารย์เขามีทางด่วนอันต่อมาเขาบอกว่าอาจารย์ประวินบอกว่าไอ้ที่บอกว่าใครจะวิจารณ์ภาวะผู้นำให้ขึ้นก็ให้มึงขึ้นมาเป็นผู้นำก่อนสิอืม
โอ้อันนี้แรง
ใคร
อันนี้แรง นุคิดว่าคนวิจารณ์หนังกับคนสร้างหนังเนี่ย คนวิจารณ์หนังต้องสร้างหนังเองก่อนถึงจะมีสิทธิวิจารณ์เหรอไม่ใช่นะ นักวิจารณ์หนังหลายคนที่เราชอบการวิจารณ์ของเขาเพราะเขามีสายตาของการช่างสังเกตสังกา
ใช่ครับใช่
แต่เขาก็ไม่ใช่คนสร้างหนัง และทุกวันนี้เนี่ย ที่พี่วิจารณ์การเมืองอยู่เนี่ย ทุกคนบอกเฮ้ยมึงมาเป็นสสก่อนได้ไหมอย่างนั้นเหรอไม่ใช่
อืม
หนู โค้ชมวยบางคนถ้าให้ต่อยกับนักมวยก็แพ้นะ
ใช่
เขาไม่ใช่เป็นคนต่อยมวยเป็นแต่เขาเป็นคนดูมวยเป็นเขาจะรู้ว่าอันนี้วงนอกวงในอันนี้หนักซ้ายหนักขวาอันนี้ช้าอันนี้เร็ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ทำหน้าที่สังเกตสังกาวิพากษ์วิจารณ์ กับคนที่เป็นคนทำไม่ใช่เป็นคนคนเดียวกันและอย่ามาอ้างว่าถ้าตัวเองไม่เคยทำอย่างนั้นไม่เคยเป็นนักการเมืองอย่าวิจารณ์การเมืองไม่เคยสร้างหนังอย่าวิจารณ์หนังไม่เคยเป็นผู้นำอย่าวิจารณ์ผู้นำ ไม่เคยทำละครอย่ามาวิจารณ์ละคร ไม่เคยมีผัวอย่ามาวิจารณ์ผัวงั้นเหรอ มันไม่ใช่นะ
ใช่ ถ้าไม่เคยมีผัวอย่าวิจารณ์ผัวคนอื่น
ทำไมเราจะมองไม่ออกผู้ชายดีหรือไม่ดีโดยไม่ต้องมีผัว มนุษย์เราก็เป็นคนที่มีความช่างสังเกตสังกา หนูไปดูสินักวิจารณ์หนังแต่ละคนไม่ใช่คนสร้างหนังนะจะบอกให้แต่เขาวิจารณ์ดี ใช่ไหมคะ
ถูก
นักแหนกเดียวกันคนวิเคราะห์การเมืองหลายๆคนที่เราฟังอยู่เนี่ยถามว่าเขาเป็นสสเหรอเขาก็ไม่ได้เป็น แต่คำพูดคำจาเขาดีไหมล่ะ อาจารย์เจตอย่างนี้ ใช่ไหมอาจารย์บอยอย่างนี้อาจารย์ปณิธานอย่างนี้
อือฮึ
นะ อาจารย์คมสันอย่างนี้ เราก็ฟังคนเหล่านี้ได้เขาไม่จำเป็นต้องเป็นนักการเมืองแต่คำพูดคำจาของเขามีหลักการมีเหตุมีผลมีการวิเคราะห์เพราะเขาเป็นคนช่างสังเกตสังกาแล้วเป็นคนตรรกะที่สมเหตุสมผล โอ้ยใครก็ตามที่คิดว่าใครจะไม่วิพากษ์วิจารณ์ตำแหน่งอะไรจะต้องเป็นอย่างนั้นมาก่อนเฮ้ยแค่นี้ก็แสดงความอับปัญญาแล้วจ้า
คนที่พูดอย่างงี้เนี่ยอาจารย์ เขาไม่อยากให้วิพากษ์วิจารณ์ท่านนายกใช่ไหมครับเนี่ย
แน่นอนเขารับคำวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้นุคนเราเป็นบุคคลสาธารณะต้องเตรียมพร้อมนะครับ พี่จำได้เลยสมัยเรียนธรรมศาสตร์ 2509 เนี่ยนะครับที่เข้าปีหนึ่งเนี่ย มีบทเรียน reading ของภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเขียนบอกว่าการที่คนเราจะมีชื่อเสียงอันนี้ภาษาอังกฤษนะพี่แปลไทยให้นะเขาบอกสิ่งที่เราต้องจ่ายให้กับการมีชื่อเสียงคือการสูญเสียความเป็นส่วนตัว คนมีชื่อเสียงไปดูหนังคนก็สังเกตไปกินข้าวคนก็สังเกตเอาแมวไปตัดไส้ติ่งเอาหมาไปฉีดยาคนรู้หมดแล้วค่ะ ถ้าเราจะมาบอกจะมาเสือกอะไรกับคุณนักหนาอ้าวคุณเป็นบุคคลสาธารณะเพราะฉะนั้นชื่อเสียงคุณได้มาคุณต้องจ่ายด้วยการสูญเสียความเป็นส่วนตัว
นั่นก็หมายถึงว่าคนที่เป็นนายกก็ต้องสูญเสียความสุขบางอย่างไป เช่นวันหยุดคุณอาจจะไม่สามารถที่จะกลับไปอยู่กับสามีและกับลูกได้ คุณก็ต้องทำงาน
ถูกต้อง ถ้ามีงานด่วน จำได้ไหม ถ้ามันมีงานเร่งด่วนแล้วมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์ นุรู้ไหมว่าวัฒนธรรมยุคนี้เนี่ยเขาเขียนไว้ในตำราชัดเจนเป็นวัฒนธรรม 24/7
คือ ทำงาน
24/7 ก็แปลว่าภายใน1วัน24ชั่วโมงเนี่ยเราอาจจะถูกจิกเรียกตัวเวลาใดก็ได้ถูกไหมคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าไฟไหม้ ตอน4 ทุ่ม แล้วดับเพลิงถูกเรียกตัวดับเพลิงจะบอกอะไรว่า4 ทุ่มจะมาเรียกตัวอีกเหรออย่างนั้นเหรอ ฮะ หรือตำรวจเนี่ยถูกตามตัวตอนตี 2เพราะขโมยขึ้นบ้านตอนตี 2เวลาหลับเวลานอนกูจะมาเรียกอะไรตอนตี 2หรือถ้าเกิดถูกเรียกตัววันอาทิตย์วันอาทิตย์วันหยุดนะโว้ยเขาถึงบอกว่าเฮ้ยวัฒนธรรมยุคดิจิทัลเป็นวัฒนธรรม 24/7 ค่ะ
ใช่ จริงครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ต้องเข้าใจคำนี้ คุณเป็นนายกรัฐมนตรี 24 ชั่วโมง ไม่ใช่เป็นนายกรัฐมนตรีเฉพาะวันที่คุณอยู่ทำเนียบรัฐบาล
ใช่ บางชั่วโมง
ใช่ อาจารย์ คำถามที่ทุกคนสงสัยว่า คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขาน่าจะรู้ว่า เขา 1 เขาไม่ได้มาด้วยความรู้ความสามารถ 2 วันนี้ศักยภาพในการเป็นผู้นำของเขาเนี่ยมันไม่ได้อะฮะ ทุกคนลงมาบอกว่าคุณควรจะลาออก คุณควรยุบสภา แต่ ดูเหมือนว่าท่านนายกก็ยังมีความสุขเดินทางไปเยอรมันอยู่ มันเป็นอะไรฮะ
เขาอยากเป็นแล้วจะให้เขาออกได้ยังไงฮะ หนูคนเราเขาอยากเป็น แล้วเขาก็ได้เป็นสมอกสมใจ และตราบใดยังไม่มีอะไรที่มาไล่เขาได้ตามกฎหมายเนี่ยเขาจะออกทำไม หนูอย่าลืมนะ อภิปรายไม่ไว้วางใจรอบนี้ ถ้าเกิดฝ่ายค้านได้คะแนนเสียงไม่ถึง251ยังไงก็ไล่เขาไม่ได้ เขาก็อยู่ต่อไป เพราะฉะนั้นในเมื่อโดยกฎหมายเขาอยู่ได้ จะให้เขาออกไปทำไมเขาไม่ลาออกหรอก มิหนำซ้ำอย่าลืมนะในคำปรารภเขามีบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยทำเพื่อพ่อไม่ได้ทำเพื่อประชาชนเนี่ยนะคะคือคำพูดเป็น exactly นะแต่ไปดูมันประมาณนี้นะคะ พี่ก็ถามนุว่าเขาจะออกไปทำไมในเมื่อหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาอยากได้เขายังไม่ได้ อันที่หนึ่ง เขาอยากให้มีการเจรจาแบ่งผลประโยชน์
คือ
MOU 44 เขายังทำไม่ได้
อือฮึ
สองเขาอยากจะเปิดไอ้เรื่องของ Entertainment Complex เพื่อเปิดคาสิโนเขายังทำไม่ได้ เขาอยากจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับนะคะโดยสสรเขาก็ยังทำไม่ได้
อือฮึ
เขาต้องการให้มีการนิรโทษกรรมซึ่งรวม112อยู่ด้วยเพราะพ่อเขาตอนนี้อัยการสั่งฟ้อง112แล้ว เขาก็ยังทำไม่ได้ หนูเมื่อมีสิ่งที่เขาจำเป็นจะต้องทำตั้งไม่รู้กี่เรื่องแล้วจะให้เขาลาออกไปโดยให้สิ่งเหล่านี้คาราคาซังอยู่แล้วถ้าเลือกตั้งใหม่เขาจะแน่ใจได้ยังไงเขาจะได้กลับมา
สิ่งที่อาจารย์บอกทั้ง4ข้อเนี่ยขอใช้ไปคำฮิตนะฮะที่เขากำลังฮิตใช้กันอยู่คือมันไม่มีประชาชนอยู่ในสมการเลยอะฮะ
หนูคิดว่าหนูมีหัวเหรอ หนูเคยได้ยินคำว่าไม่เห็นหัวประชาชนไหม คือตอนนี้ในสายตาของพวกเขาเราไม่มีหัว
<chuckles> คำถามสุดท้ายถามอาจารย์ ท่านนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยเอาปืนลั่นใส่ตัวเองหรือเปล่าครับที่อยู่ๆมาพูดคำว่าตัวเองเป็นนายก Gen Y ให้ประชาชนเขาล้อเลียนกันนะฮะ
คืออย่างนี้นะพี่ว่าพรรคเนี้ย เขาเตะลูกฟุตบอลเข้าโกตัวเองหลายเรื่องแล้ว ใช่ครับ อย่างตอนนี้ ชาวนาเป็นภาระ จะให้ช่วยตลอดได้ยังไงนี่ก็เตะลูกฟุตบอลเข้าตัวเอง นะคะ หุ้นตก คนฉลาดย่อมเห็นเป็นโอกาส มีคนโง่เท่านั้นแหละที่ตื่นเต้นไอ้นี่ก็เตะเข้าตัวเองเหมือนกัน เรื่องของการเข้าบ่อนการพนันที่บอกจะต้องให้มีเงินฝาก50 ล้านไม่ต้องเอาหรอก เอาเป็นว่า3 ปีเสียภาษีก็เข้าได้แล้ว อันไหนบอกว่าอยากให้ต่างชาติมาแล้วทำไมถึงกลัวว่าคนไทยจะไม่มีโอกาสได้เข้าไปเล่นเพราะว่าไม่มีเงิน50 ล้านอยู่ในแบงก์ตกลงคุณจะดึงนักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาหรือคุณต้องการให้คนไทยกลายเป็นผีพนันนี่คือการเตะฟุตบอลเข้าโกตัวเองจะบอกให้รู้ด้วย
โอเควันนี้ขอขอบคุณอาจารย์เสรีวงษ์มณฑานะครับเวลาหมดแล้วนะครับไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับอาจารย์
สวัสดีครับ
พรุ่งนี้เราก็จะมีประเด็นร้อนๆประเด็นใหม่ๆมาคุยกับอาจารย์ทุกวันนะฮะสำหรับใครที่ เป็นคนละสีกับอาจารย์เนี่ยต้องเรียนให้ทราบว่าพยายามที่จะเปิดใจแล้วก็วิเคราะห์และทั้งหมดเนี่ยอาจารย์เสรีก็บอกว่าเขาวิเคราะห์อยู่บนข้อเท็จจริงนะฮะไม่ใช่เป็นการเอาเรื่องโกหกมาวิเคราะห์กันก็อยากให้ฟังกันแล้วก็อะไรที่ ไม่เห็นด้วยก็เก็บเอาไว้แล้ว รายการของช่อง YouTube รวมหัวทีวีเนี่ยเราพยายามจะเอาคนทุกสีมาออกในรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีส้มสีสลิมสีน้ำเงินเพื่อเราจะได้ฟังมุมมองที่แตกต่างกันไปแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมของช่องเราเป็นคนฉลาดนะครับรู้จักวิเคราะห์แยกแยะแล้วก็รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดและที่สำคัญรู้ว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ของประเทศชาติอะไรที่เป็นประโยชน์ของนักการเมืองวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการเรื่องลับมากเราชอบเรื่องลับๆไปก่อนสวัสดีครับ